เนี่ยควันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ เข้าไปในผืนป่า ไปเที่ยวผืนป่าด้วยกัน วันนี้ผมจะพาไปดูเห็ดดาวดิน ซึ่งเขาบอกว่าเห็ดดาวดินเนี่ยจะหายากมาก แต่ที่นี่เนี่ยจะมีเห็ดดาวดินมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกัน เชิญครับ ข้างหน้าเป็นเส้นทางที่สูงชันมากครับ แต่เราก็ต้องขึ้นไปข้างบน แต่ไม่รู้ว่าเห็ดดาวดินจะมีหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราลงมาข้างล่าง บรรยากาศในผืนป่านะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ตอนนี้ฝนได้ตกโปรยปลายลงมาเนี่ยนะครับ แต่ก็โชคดีมาก ที่ มีฝายชีตนะครับ ซึ่งเป็นหลังคามุงกัน ฝนให้กับเรา การที่เราได้มาสัมผัสในผืนป่าเนี่ยนะครับ เราได้ เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆ สิ่งสวยๆงามๆ ที่ธรรมชาติมอบให้ บริเวณแถวนี้ก็จะมีเห็ดดาวดินนะครับ จะกระจายกันอยู่นะครับแถวนี้ ซึ่งป่าแถวนี้เนี่ยก็ได้ความชื้นนะครับ ซึ่งปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ที่นี่ก็ยังมีฝนอยู่ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เจอตรงไหนก็จะ เอามาให้ ทุกคนดูกัน เห็ดดาวดินบริเวณแถวนี้จะเยอะมากครับ เห็ดดาวดินเนี่ย จะเป็นลักษณะ กลมๆ แต่พอถึงช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะแตกบานมาเหมือนกับ ดวงดาว มีเป็นแฉกๆ ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกลมๆ และจะมีพวกสปอร์อะไรอยู่ข้างใน ผมจะชอบเอาไม้เนี่ยกดลงไป แล้วก็จะมีควันพวยพุ่งออกมานี่ครับ เห็ดดาวดินเนี่ยทานได้นะครับ อันนี้เล็กมากแต่ก็สวยนะ นำไปทำอาหารได้นะครับ จะไปต้มไปแกง ข้างใน ก็จะมีลักษณะ เป็นถ้าแก่ไปมันจะสีดำๆไม่น่าทานนะครับ เดี๋ยวดูอ่อนๆแล้วกัน อ่อนๆอ๋อเป็นควันเลยนะครับ แต่ควันลอยเห็นไหม เดี๋ยวลองดู ใหม่นะครับ เนี่ยควันนะครับ แต่ก็บอกว่ากินได้นะครับมัน สังเกตมือดำเลยนะครับ มันกินได้แต่กินอ่อนๆเดี๋ยวขอทดลองอีก ขาวๆแบบนี้เนี่ยนำไปทานได้นะครับ ไปลอกเปลือกข้างนอกสีน้ำตาลออกแล้วก็ นำไปต้มไปแกงได้เลยนะครับ อันนี้ทานได้นะครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับ สวยมาก นี่คือเห็ดดาวดินนะครับเป็นเห็ดที่หายาก แต่ที่นี่เยอะมาก สวยนะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมต้องหยุดนิ่งเฉยๆก่อน เพราะว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างหน้า เขากำลังมองผมอยู่ นี่คืองูจงอางครับ ตัวใหญ่มาก น่าจะยาว 2-3 เมตร ต้องรอให้เขาไปก่อน แล้วเราค่อยไป
ตอนนี้ฝนก็ตกลงมานะครับ ซึ่ง ตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปหาที่พักก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับเราพบกันเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งผมจะพา ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปในผืนป่าไปสัมผัสผืนป่า มีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมาย แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ